สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพ้อกับผมคือเก่าครับแบ็คเมย์ Channel ครับ กรีดยางนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นกรีดยางครับแล้วแล้วบ่ฝุ่นครับอยู่ทางฝุ่นครับ ไปครับ แจ้งแล้วครับ สอดแจ้งเลยมัน ตัวนี้บอกปิดไว้แล้วครับ ต้องกรีด บอก ใบก็หล่นเบิดแล้วครับ ใกล้สิเบิดแล้ว ไปครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วครับ ฝากติดตามเพจนำแหน่ครับแบ็คเมย์ Channel ครับ สวัสดีครับ